สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่กวางเล่าเรื่องอุตสาหกรรมในหัวข้อเยี่ยมชมบริษัทหลายแห่งแห่งหลายให้บริการ วันนี้เรามาถึง Tangshan Yuantai Derun ไทยจำกัดหยวนไทเป็นบริษัทที่เติมความอบอุ่นและความฝันลงในเหล็กเย็น ไม่เพียงเป็นบริษัทเอกชนชั้นนำ500 อันดับแรกของจีนและบริษัทด้านการผลิตชั้นนำ500 อันดับแรกของจีน ยังเป็นบริษัทแชมป์ในบางรายการของอุตสาหกรรมการผลิตระดับชาติอีกด้วย เป็นผู้กำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมอย่างผลิตภัณฑ์ดีเด่นของหยวนไทท่อสี่เหลี่ยม เป็นเหล็กท่อขายดี อันดับหนึ่งในประเทศและทั่วโลกที่จริงกว่านั้นคือพวกเขายังมีส่วนร่วมในโปรเจกต์สำคัญที่ทุกคนรู้จักกันดีอีกด้วย อย่างเช่น สนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่งโรงละครแห่งชาติจีน สะพานฮ่องกง จูไห่ มาเก๊า และอื่นๆ และการก่อสร้างสนามฟุตบอลโลกกาตาร์เมื่อปีที่แล้ว โครงการเหล่านี้หยวนไทมีส่วนร่วมหมด ยังเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการเกษตร อัจฉริยะในอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์ ต่อไปเราไปสัมผัสบริษัทเอกชนของจีนด้วยกัน ในเส้นทางสู่ความชาญฉลาดในอุตสาหกรรมเหล็ก เนื่องจากอสังหาริมทรัพย์เริ่มเย็นลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ส่งผลต่ออุตสาหกรรมเหล็กที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดที่สุดของอสังหาริมทรัพย์ก็เข้าสู่ยุคการเปลี่ยนแปลงด้วย ทุกคนต่างดิ้นรนเพื่อค้นหาความก้าวหน้าครั้งใหม่ และมีบริษัทแห่งหนึ่งชื่อหยวนไทเป็นบริษัทเหล็กในเมืองจิ้งไห่เทียนจินได้คว้าโอกาสของกลยุทธ์อย่างหลักแหลม ในปี 2017 หยวนไทส่งผลิตภัณฑ์ออกไปยังอียิปต์เป็นมูลค่ารวม 430 ล้านหยวน สร้างเรือนกระจกอัจฉริยะในทะเลทราย ได้นำผักสดให้แก่ประเทศทะเลทรายแห่งนี้ นำนโยบายการฟื้นฟูชนบทไปต่างประเทศ นอกจากนี้หยวนไทยังลงทุนฐานไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ โครงการอยู่ชิงไห่ชื่อหนึ่งเขตสองส่วน แล้วเหล็กจะเข้าร่วมกับสองสิ่งนี้ได้อย่างไร ความลับอยู่ที่ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท ท่อสี่เหลี่ยม ก็คือท่อเหล็กประเภทหนึ่ง ชื่อนี้ฟังดูไม่คุ้นเคย แต่มีอยู่ทุกที่ในชีวิตมักใช้เป็นโครงสร้างรองรับสิ่งของต่างๆ เช่น รองรับสะพานซึ่งเป็นโครงการใหญ่ นอกจากนี้ยังใช้รองรับสิ่งของเล็กๆได้ด้วย กรอบหน้าต่าง โครงฐานสำหรับเตียงและโซฟา ส่วนขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์และเรือนกระจกการเกษตรอัจฉริยะก็ใช้เหล็กแบบนี้ด้วย แต่ว่าข้อกำหนดสำหรับโครงเหล็กที่ใช้กับโซลาร์เซลล์และเรือนกระจกสูงมาก เรายกโซลาร์เซลล์เป็นตัวอย่าง ปัจจุบันได้รับความนิยมมากที่สุดในชนบท นำแผงโซลาร์เซลล์วางไว้บนหลังคาเรียกว่าห้องพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อกำหนดสำหรับโครงเหล็กแบบนี้ต้องเบาเป็นพิเศษไม่งั้นหลังคาจะทนไม่ไหว ถ้าท่อเหล็กลดน้ำหนักความมั่นคงและการป้องกันการกัดกร่อนก็ลดลง ไม่สามารถมีถังคู่ได้ ดังนั้นหยวนไทได้ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ท่อเหล็ก ZAM โลหะถังสองชนิดนี้จะถูกยึดติดกับพื้นผิวของท่อเหล็กตามสัดส่วนที่กำหนด ประสิทธิภาพการป้องกันการกัดกร่อนได้ปรับดีขึ้น 5-6 เท่าภายใต้สภาวะเดียวกัน เหมาะกับโครงการห้องพลังงานแสงอาทิตย์ หยวนไทจึงเข้าในด้านใหม่ได้สำเร็จ ได้เปิดเส้นทางใหม่ ท่อสี่เหลี่ยมที่อยู่อันดับหนึ่งของโลกดีอย่างไร มาดูผลิตภัณฑ์หลักของบริษัท ท่อสี่เหลี่ยมชุบสังกะสีแบบจุ่มร้อนเป็นตัวอย่างนะคะ ตอนที่เยี่ยมชมสายการผลิตขั้นตอนแรกคือการคลายม้วนเหล็กแถบอีกล้วนแผ่เป็นวัตถุดิบเพื่อใช้ในภายหลังสองขั้นตอนถัดไปสำคัญมากนำแถบเหล็กดัดโค้งแล้วเชื่อมด้วยความถี่สูงรีดท่อกลมก่อน แล้วผ่านเครื่องรีดท่อกลมให้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ตามทฤษฎีมุมฉากจะทำลายความมั่นคงในการเชื่อม ดังนั้นท่อสี่เหลี่ยมจึงไม่สามารถทำมุมได้ 90 องศา และต้องมีความโค้ง ความโค้งยิ่งใหญ่คุณภาพก็จะยิ่งต่ำลง แต่การเชื่อมด้วยความถี่สูงของเหวียนไทใช้พร้อมกับเครื่องทำความร้อนสี่มุมอยู่บนเส้นผลิต สามารถรับรองได้ว่าท่อเหล็กถูกอัดขึ้นรูปถึง 90 องศา ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานในอุตสาหกรรม หลังตัดท่อสี่เหลี่ยมเป็นขนาดมาตรฐานแล้วนำไปล้างกรอด เพื่อล้างสารเจือปนออกจากผลเพิ่มผิวโลหะ การล้างกรดทำให้เกิดก๊าซพิษ ดังนั้นห้องล้างกรดเป็นห้องปิดผนึก คนงานต้องสวมหน้ากากป้องกันก๊าซพิษเมื่อเข้ามา หลังจากท่อทำความสะอาดแล้ว จึงสามารถชุบสังกะสีแบบจุ่มร้อนเพื่อป้องกันการกัดกร่อนได้ ในที่สุดได้ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป สำหรับการปล่อยน้ำเสียหลังกรดก็ไม่ต้องกังวลหยวนไทมีระบบบำบัดน้ำเสียแบบพิเศษ มาดูความแตกต่างน้ำก่อนและหลังเข้าระบบบำบัดน้ำเสีย มันอัศจรรย์มากใช่ไหม มีวาล์วอยู่ในทุกขั้นตอนของโรงงาน หากต้องการน้ำให้เปิดวาล์วน้ำเสียที่ผ่านระบบบำบัดจะไหลกลับไปยังสายการผลิตต่างๆ โดยอัตโนมัติเพื่อนำไปใช้ใหม่ จริงๆ แล้วเราอยู่ในยุคการปฏิรูปและการพัฒนาครั้งใหญ่ของจีนตั้งแต่ปี 2008 รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของเรา การก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐาน รวมถึงสะพาน ทาง ราวกั้น และประกอบด้วยการบริโภคที่เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เช่น โครงการผนังม่านกระจก เราอาจจะไม่เคยมีอาคารมากมายขนาดนี้มาก่อน ก็ไม่ต้องพูดถึงผนังม่านกระจก การตั้งแต่ภายนอก จริงๆ แล้วก็เป็นการยกระดับการบริโภคอย่างหนึ่งของอุตสาหกรรมสังคมเรา ในฐานะที่เป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งในอุตสาหกรรมท่อสี่เหลี่ยม การเปลี่ยนแปลงที่ประสบความสำเร็จของหยวนไทอีกทั้งสอดคล้องกับแนวโน้มของตลาดทุน การประชุมด้านการเงินของศูนย์กลางปีนี้กำหนดให้สถาบันการเงินพัฒนาอย่างมีคุณภาพ วัตถุดิบของหยวนไทได้แก่เหล็กผลิตร้อน สังกะสี อลูมิเนียม และอื่นๆ ทั้งหมดจดทะเบียนอยู่ในเซี่ยงไฮ้ตลาดอนุพันธ์ หากเราสามารถผสมผสานฝีมือของหยวนไทที่สั่งสมเทคโนโลยีมามากกว่า 20 ปี กับบริการฟิวเจอร์ด้านการเงิน สามารถแก้ปัญหาราคาวัตถุดิบมีความผันผวนอย่างมาก ปิดกำไรให้กับบริษัทได้ ให้บริษัทปรับตัวเข้ากับตลาดที่ใหญ่ขึ้น และเพิ่มความสามารถในการเผชิญกับความเสี่ยง เพิ่มออเดอร์อีกตัวสำหรับการอัปเกรดระดับบริษัท สร้างหยวนไทเป็นบริษัทมีอายุ 100 ปี ศีลธรรมสามารถหล่อเลี้ยงจิตใจผู้คน ให้คำมั่นสัญญากับคุณในสินค้าที่คุณคาดหวัง ฉันเคยยุ่งจิ้งกวงยกนิ้วให้กับหยวนไทที่เปลี่ยนแปลงและฝ่าฟันตัวเองอย่างต่อเนื่อง